โอเคครับผมกลับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะมาไขปริศนา deck bug นะครับผมโดยละเอียดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแต่ด้วยความเข้าใจของผมแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามีน้องถามเข้ามาว่าเออมันเล่นยังไงนะครับผมให้สุดนะครับผมเพราะว่าซื้อมาแล้วเหมือนกับว่ายังจับจุดไม่ถูกเนาะว่ามันควรจะไปในทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะแบบ เอ๊ะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยตัดสินใจมาทำคลิปนี้ให้ดีกว่านะครับผมโอเคครับผมไปดูกันดีกว่าครับว่าเริ่มต้นการทำเกมควรจะทำเกมประมาณไหนครับผม step แรกไปเลย ก็สำหรับการทำเกมในช่วงต้นนะครับแน่นอนเลยว่าคือ Summoner NewEra ครับใครตัวใหญ่ก่อนเนาะก็จะได้เปรียบนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการสร้างใบรองรวมร่างนะครับผมโดยลูมินอสเนี่ยครับผมก็คือต้องมีเนี่ยเนาะแล้วก็จะไนท์เกรมนะครับผมเนี่ย เนี่ยสองใบเนี่ยครับจะเป็นใบรองรวมร่างที่ดีนะครับผมเพราะน้องค่าไล่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ค่าชายหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผมยังไม่พูดถึงความสามารถนะครับส่วนการทำเกมหลักๆนะครับผมถ้าคนเป็นสายตีอย่างผมผมจะชอบสายตีใช่ไหมครับผมจะเน้นหนักไปที่เจ้าบัตเตอร์ไฟนะครับผมนั่นก็คือนี่เลยใบนี้นะครับผมอ่าค่าไล่สี่นะครับผมค่าชายสามนะครับผม จากจุดนี้ครับผมทำยังไงก็ได้ให้เจ้าบัตเตอร์ไฟรวมร่างก่อนเลยนะครับผมรวมร่างขั้นสองได้ยิ่งดีเพราะว่าการรวมร่างขั้นสองเนี่ยค่าพลังตั้งต้นเนี่ยจะกระโดดไปที่สิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็มี ability บอกว่าซิลนี้เนี่ยดาบบวกตามจำนวนของซิลใบรองอของซิลนี้ที่รวมร่างอยู่นะครับผมนั่นหมายถึงเขาจะบวกเพิ่มไปอีกสองจุดครับกลายเป็นว่าเจ้าบัตเตอร์ไฟครับจะมีพลังสูงสุดถึงสิบสามหน่วย ซึ่งถ้าเทียบสเกลเลยนะครับผมกับธาตุน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นเป็นแบบโอ้รวมร่างแล้วเราสู้พลังไม่ได้เลยนะครับผมอ่ะผมยกตัวอย่างธาตุน้ำครับผมขออนุญาตนะครับ ก็สำหรับปัญหาธาตุน้ำในเรื่องของการยืน base ค่าพลังแล้วสู้ธาตุน้ำไม่ได้นะครับผมก็อันนี้ฮะเป็นการไขให้เบื้องต้นนะครับผมอ่ารูปเกมจริงๆมันอาจจะไม่ได้ run แบบที่ผมวางไว้แบบนี้นะครับผมสำหรับเจ้าบัตเตอร์ไฟครับถ้ารวมร่างขั้นสองปุ๊บเนี่ยมันจะได้พลังสิบสามนะครับผมในกรณีที่อ่าคู่ฝ่ายตรงข้ามแล้วกันนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างธาตุน้ำนะครับอ่าก็คือเจ้า อดิซองคอมมานเดอร์นะครับผมเวลาเขารวมร่างเนี่ยเขาจะพลังสิบเอ็ดถูกไหมครับแล้วก็ในกรณีที่อ่ะมีอดิซองใบอื่นในสนามครับเจ้าคอมมานเดอร์เนี่ยจะกระโดดพลังไปที่เอ่อสิบสองนะครับผมส่วนถ้าตัวด้านหลังนะครับเป็นคิงควีนอีกนะครับผมก็คือจะบวกอดิซองหนึ่งหน่วยเนาะก็คือค่าดาบบวกขึ้นอีกหนึ่งหน่วยทำให้เจ้าคอมมานเดอร์ครับเป็นพลังสิบสามนะครับผมจากจุดนี้ที่ผมจะชี้ให้ดูเพราะว่าบัตเตอร์ไฟนะครับผมค่าไล่สี่นะครับผมรวมกับแมลงสองตัวค่าไล่สองนะครับรวมแล้ว เอ็ม พี หกครับผมมันจะได้ค่าพลังสิบสามเท่ากับเจ้าคอมมานเดอร์เลยนะฮะในขณะที่เจ้าคอมมานเดอร์เนี่ยครับใช้คิงควีนคือสี่หน่วยนะครับผมใช้ตัวเองนะครับสามหน่วยเป็นเจ็ดเข้าไปแล้วนะแล้วก็ใบรองอีกสองหน่วยครับเป็นเก้าหน่วยนะครับผมกว่าจะได้พลังสิบสามจุดนะครับจากจุดนี้ถ้าเทียบกันเลยก็คือเจ้าบัตเตอร์ไฟครับมันมีความได้เปรียบก็คือใช้วัตถุดิบน้อยกว่ายืนตัวน้อยกว่าแต่ได้พลังเท่ากับเจ้าแอนดี้ซองคอมมานเดอร์เลยอันนี้คือจุดที่อันดับแรกๆเลยนะครับที่ได้เปรียบแล้วนะครับผมอ่าตามนั้นเลยยังไม่นับรวมในเรื่องของการใช้ Mystic นะครับผมในเรื่องของการบวกค่าพลังนะครับผมอย่างของบัตเตอร์ไฟเนี่ยก็จะมี item นะครับผมก็คือเป็นประเภท relic เนาะจ่ายสองติดนะครับผมอันนี้ก็คือติด hashtag bug บวกสองทันทีนะครับผมก็จะเป็นสิบห้าทันทีและแน่นอนครับว่าถ้าเราเล่นน้ำเนี่ยก็จะมีแหวนเหมือนกันถูกไหมครับอ่าแหวนก็จะติด Anisong Commander ก็จะได้บวกสองเหมือนกันถูกไหมฮะแต่ในกรณีเดียวกัน Mystic Card ที่จะใช้ทำลายพวกการบวกค่าพลังเนี่ยครับแน่นอนว่าโดนทั้งสองตัวก็คือ Inquisition เนี่ยครับสามารถยิงของแมลงก็ได้นะครับ Hashtag Bug ก็ได้หรือว่าจะยิง Hashtag Link ก็ได้นะครับผมก็คือทำลายได้หมดเลยแต่ที่ช็อตได้เปรียบแล้วก็มากับ starter นะครับผมชุดแมลงนั่นก็คือจะมีเจ้า Sacred Hammer นะครับผมเข้ามาเนี่ยสามารถจ่ายนะครับผมหนึ่ง เอ็ม พี Interfere ด้วยนะครับผมทำลาย Mystic ประเภท Relic เอ็ม พี ค่าไล่หนึ่งได้นะครับผมจากจุดเนี้ยมันจะยิงเจ้าเอ่อ แฮชแท็กบัคไม่ได้นะครับผมอ่าเป็น Mystic ของบัคไม่ได้เนื่องจากว่าบัคเนี่ย เอ็ม พี ค่าไล่สองนะครับต่อให้เป็น relic จริงแต่ก็ไม่ถูกค้อนยิงนะครับผมแต่ในขณะเดียวกันพวกแฮชแท็กลิงครับจะโดน Hammer ยิงได้นะครับผมตามนั้นเลยครับผมนี่คือจุดแรกที่ได้เปรียบเลยนะครับผมไปจ้า โอเคครับผมกลับเข้ามาสู่หมวดของการแกะความสามารถของบัคต่อนะครับผมอ่ะเมื่อบัคนะครับผมรวมร่างแล้วบัตเตอร์ไฟเนี่ยจะยืนค้ำอยู่ที่สิบสามถูกไหมครับถ้ามี เอ็ม พี เหลือเนาะเราก็จะติด item เข้าไปนะครับผมก็จะยืนที่สิบห้ากันเลยทีเดียวคือสูงมากนะใช้การ์ดเพียงสี่ใบเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ค่าพลังถึงสิบห้ากันเลยคราวนี้ตัวต่อมาครับที่จะได้เปรียบนะครับผมผมให้เป็น น้องเคลลี่ละกันนะครับผม อ่าคือเอาจริงๆเคลลี่เนี่ยกลายเป็นว่าคู่กับบัตเตอร์ไฟนี่คือเก่งเลยนะครับเนื่องจากว่าเคลลี่เนี่ยมีความสามารถครับบอกว่าถ้ามีแฮชแท็กบัตเตอร์ไฟนะครับผม ใบอื่นในสนามเรา seal นี้ดาบบวกหนึ่งและโจมตีจาก defense line ได้นะครับผมนั่นหมายถึงเจ้าบัตเตอร์ไฟครับมันจะเป็นแท้งนะครับผมมันจะยืนชนข้างหน้าด้วยพลังบิ๊กเบิ้มนะครับผมในขณะที่น้องเคลลี่เนี่ยครับยังไม่ทันได้รวมร่างเลยกลายเป็นว่าเขาค่าพลังเนี่ยดีดไปถึงแปดนะครับผมแล้วก็สามารถแบบโจมตียืนอยู่ด้านหลังได้เลยนะครับผมก็สามารถแบบตีได้โดยที่ไม่ต้องห่วงเลยว่าตัวเองจะตายนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่กับ hard ตลอดเวลาแล้วแถมยังมีคนค้ำอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นการทำเกมตีนะครับผมสี่ช่องข้างหน้านะครับไม่มีจริงสำหรับ deck แมลงนะครับผม deck แมลงนะครับก็จะสี่ช่องข้างหน้าที่สามารถตีได้นะครับผมบวกกับช่องข้างหลังตามเคลลี่ยืนอยู่นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นการโจมตีไม่ได้จำกัดแค่สี่ครั้งแน่นอนนะครับผมและในกรณีที่ถ้าน้องเคลลี่ตัวใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับผม รวมร่างได้ถึงสองใบอ่าประมาณนี้ฮะ เคลลี่พลังสิบสองนะครับตีจากด้านหลังคือ มันเก่งมากเลยนะเอาแค่ concept ตรงนี้ครับผมก็ดูดีเลยนะฮะคราวนี้ concept ต่อไปครับในเรื่องของการเบรกเกมหยุดเกมนะครับผมก็จะมีเจ้าโอเชียนนะครับผมเข้ามาเนี่ยครับผมอ่า มีบัคอื่นสองใบในสนามนะครับผม seal หนึ่งใบก็คือห้ามห้ามห้ามโจมตีนะครับผมห้ามสั่งโจมตีนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะต้องไปทำการแยกการรวมร่างแล้วก็หาตัวตีมาใหม่นะครับผมจากจุดนี้เนี่ยมันก็คือตัวเบรกตีเฉยๆถามว่าได้เปรียบไหมก็ได้เปรียบนะในระดับหนึ่งเลยครับสี่ลงห้ามตีหน่อยในกรณีที่แบบฝั่งตรงข้ามทำเกมบุกกำลังจะได้เปรียบอะไรเงี้ยครับหรือเกมรับของเราเนี่ยเตรียมตั้งรับอย่างเดียวเนี่ยใบนี้ก็จะสามารถช่วยเบรกได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็การรวมร่างก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ครับผมรวมบัคหนึ่งใบยืนที่พลังสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ seal นี้รวมร่างเนี่ย seal นี้เนี่ยจะบล็อก Mystic Card เอ็ม พี ค่าไล่สามได้นะครับผมทำให้การโจมตีอนะครับผมต้องบอกงี้เลยทำให้การโจมตีอเนี่ยครับจะไม่โดน Thunderbolt แน่นอนนะครับผมจากจุดนี้ก็จะไปโดนพวกหยางนะครับผมจะโดนหยินหยินหยินแทนนะครับผมแล้วก็ จะโดนพวก no attacking break เอาซะส่วนใหญ่นะครับผมตามนั้นเลย คราวนี้ครับตัวถัดไปครับกรณีเราวิ่งไปนะครับผมพลาดท่าเดสมอลเล่นะครับผมยังมีคน buff พลังได้อีกนะครับผมนั่นก็คือเจ้าลองฮอนนะครับผมคือลองฮอนเนี่ยครับกลายเป็นตัวที่แบบว่า ไม่ได้โดดเด่นตอนต้นเกมนะครับผมต้นเกมเนี่ยผมการันตีเลยว่ายังไงก็ต้องเป็นบัตเตอร์ไฟยืนนะครับผมแล้วก็เป็นน้องเคลลี่บุกไล่ๆๆหาตัวรวมร่างให้ได้นะครับผมประมาณนั้นเองนะฮะหลังจากนั้นครับผมตัวที่เมื่อเรามีการ death นะครับผมมี bug สองใบในชายแล้วเรียบร้อยเนี่ยฮะเจ้าลองฮอนเนี่ยครับมาตอนนี้คือเก่งมากนะครับผมและถ้ายิ่งมาในจังหวะที่โอเชียนยืนอยู่ในสนามครับ โจมตีเนี่ยบวกอีกหนึ่งด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ามี bug สองใบในชายครับดาบจะบวกขึ้นสองทำให้เจ้าลองฮอนนะครับรวมร่างสองใบค่าดาบสิบมีในชายสองใบบวกสองเป็นสิบสองถ้ามีโอเชียนอยู่ในสนามนะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีนะครับผมซิลนี้ดาบบวกขึ้นอีกหนึ่งนะครับก็จะยืน base สิบสามนะครับในเรื่องของการสั่งโจมตีนะครับผมแล้วก็ผลบวกเนี่ยคือข้าม turn ด้วยกลายเป็นว่าถ้าได้โจมตีนะครับพลังจะดีดเท่ากับบัตเตอร์ไฟเลยก็คือยืนพลังที่สิบสามนะครับผมจากจุดนี้ยังไม่นับรวมของ item บวกพลังนะครับผมยังไม่นับ item บวกพลังเนาะก็ถ้าบวกก็จะเป็นสิบสี่ สิบห้านะครับผมอารมณ์ประมาณนี้เลย อ่ะหลายคนบอกโอ้ช็อตมีแต่ท่าตีกันเลยทีเดียวนะครับผมมีช็อตอื่นในเรื่องของการทำเกมไหมนะครับผมเอาจริงๆครับมันสามารถยิง curse ได้นะครับก็คือ Death นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เออไม่ใช่ Death สิต้องเป็น Poison Curse นะครับผมตามนั้นเลยสำหรับตัวที่เอามาเพิ่มในช็อตต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ Death Paradise นะครับผมคือ Death Paradise เนี่ยครับกลายเป็นว่าถ้าเขารวมร่าง bug หนึ่งใบเนี่ยครับผมค่าดาบเป็นเก้านะครับผมแล้วก็มี skill บอกว่าจ่ายสอง เอ็ม พี ยืน Attack Line เนาะอ่าซิลนี้รวมร่างนะครับผมซิลหนึ่งใบนะครับผมซิลนี้และซิลหนึ่งใบนะครับติด Poison Curse สอง turn Death อันนี้คืออารมณ์เหมือนการสังเวยถูกไหมฮะเหมือนการสังเวยเลยแต่ Death Paradise อะครับมีค่าใช้แค่หนึ่งหน่วยเท่านั้นนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับว่าการรวมร่างเนี่ยพลังค่อนข้างใหญ่อยู่ในกรณีที่แบบเราเล่นเป็นสายที่แบบอ่ารักษา curse นะครับผมนั่นก็คือมีม้าแสงนะครับผมก็คือ Golden Horn เนาะขออนุญาตทิปครับ อ่ายิ่งถ้าเราเล่นเป็นสายนี้ด้วยครับใส่เข้าไปนะครับเพิ่มเติมเนาะ Golden Horn นะครับผมจากจุดนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเราจะมี skill รักษา curse นะครับผมทำให้เจ้า Death Paradise เนี่ยครับไม่ตายแต่ในกรณีที่แบบว่ากะยิง point แล้วทิ้งตัวเล่นนี้เลยนะครับผมอยากใช้ skill โดยไม่ต้องรวมร่างนะครับผมจากจุดนี้เนี่ยเมอรินนะครับผมเมอรินเป็นตัวเลือกที่ดีครับในเรื่องของการที่ทำให้ Death Paradise นะครับผมยิง skill ได้เลยแล้วก็จ่าย เอ็ม พี ถูกด้วยนะครับผมคือหนึ่งติดเมอรินสอง สามครับยิง point เลยนะครับผมก็คือโดนทั้งตัวเราและเขาฝั่งตรงข้ามนะครับผมหลังจากนั้นเข้า turn เขาจะตี Death Paradise ให้ตายก็ก็ตายไปนะครับผมไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าเราเล่นตั้งใจว่าจะรักนะครับผมผมแนะนำเป็นเจ้าอ่า Golden Horn นะครับผมยูนิคอร์นเนี่ยครับยืนอยู่ในสนามด้วยยิ่งดีนะครับผมก็จะเป็นหนึ่งรักษา curse หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะอ่ารวมร่างนะครับผม Death Paradise ยืนค่าดาบเก้าได้นะครับผมแล้วก็ปล่อยฝั่งตรงข้ามติด Death ไปเรื่อยๆแต่จากจุดเนี้ยผมบอกได้เลยว่า มันเป็นแค่ choice ทางเลือกนะครับผมทางเลือกของผมแรกๆเลยผมเล่นสายตีนะครับผมเพราะการทำสายตีคือพลังมันเบ่งกล้ามเร็วมากทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับอาจจะต้องมาแก้กันแบบเต็มๆเลยคือเข้า turn นะครับเอาตรงๆง่ายๆเลยเราไม่เล่นสาย skill ใช่ไหมครับผมตั้งโต๊ะนะครับผมโดยการโปรยซิลลงมานะครับแล้วก็ตั้งบัตเตอร์ไฟให้ได้นะครับหลังจากนั้นค่า เอ็ม พี เต็มช็อตได้เปรียบเลยครับรวมร่างยืน base สิบสามตีก่อนเลยครับให้ฝั่งตรงข้ามเป็นฝ่ายแก้ เอ็ม พี นำไปนะครับหลังจากนั้นก็วัดที่มือแล้วว่าเรามีท่าที่จะแก้สุดหกสุดเจ็ดได้ไหมถ้าเราสุดเจ็ด เอ็ม พี แล้วเขาตายได้นะครับช็อตนั้นถือว่าคุ้มครับผมประมาณนั้นเลยอ่า คราวนี้นะครับไปต่อในจุดที่เหลือผมใส่ตัวอะไรเพิ่มบ้างใน deck นะครับผมก็จะเป็นในการตีตัดใบรองครับไม่พ้นเซเบรัสนะครับผมจากจุดนี้นะฮะคือกรณีที่แบบพลังเราใหญ่แล้วก็จริงถูกไหมครับแต่การตีตัดใบรองฝั่งตรงข้ามให้ตัวเล็กลงหดลงไปอีกเนี่ยครับยิ่งได้เปรียบนะครับผมยิ่งได้เปรียบเลยเพราะฉะนั้นการตีตัดใบรองเนี่ยติดไว้เลยครับผมติดไว้สองใบนะครับผมสำหรับ list ผมเนาะคราวนี้ choice ทางเลือกนะครับผมมีเพิ่มเติมไปอีกนะว่าเราจะเล่นเป็นตัวไหนได้อีกนะครับ เนื่องจากว่าตัว deck ของเราอะครับมีความเป็นธาตุอนะครับผมนั่นก็คือรวมเยอะมากนะครับมีทั้งมืดมีทั้งไฟมีทั้งลมนะครับผมจากจุดนี้นะครับผมมีคนแนะนำมาว่าพี่ครับลมมันเยอะดีเหมือนกันก็น่าใช้นะนั่นก็คือ นี่ครับผม Legendary Sword Master นะครับผมเป็นกระบี่สายลมเนาะที่คุยกันใน YouTube นะครับ <laughs> นะประมาณนั้นเลยครับคือมีธาตุลมครับคือเจ้าน้องเคลลี่เป็นธาตุลมอยู่แล้วนะครับผมยืนรวมร่างบัตเตอร์ไฟข้างหน้าตัวค้ำนะครับผมอยากเอา defense line เขาขึ้นมาสังหารนะครับผมเราก็โมเข้าไปครับจะใส่สองใส่สามใส่สี่ก็แล้วแต่คนชอบเลยครับผมสำหรับ Sword Mastery นะครับผมก็ Legend Sword Master ผิดตัวนะครับผมตามนั้นครับใส่ได้เลยครับสองถึงสามถึงสี่ใบแล้วแต่คนชอบเลยนะฮะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่มีคนก็แนะนำแล้วก็แอบใส่ไว้แค่หนึ่งใบนะครับผมในกรณีที่แบบอยากแห่บอร์ดนะครับผมและเรามีไฟอื่นในสนามนะครับผมสองใบขึ้นไปนะครับในกรณีนี้อาจจะต้องมีไฟแบบนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็จ่ายห้าลงปั้งนะครับผมนั่นก็คือซาลามันเดล่านะครับผมเข้ามาได้นะครับหลังจากนั้นเราจะเอาตัวน้องไปรวมลงรวมร่างอะไรก็ได้นะครับผมนะจับแยกร่างนะครับผมใครรวมร่างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็เอาเนี่ยซาลามันเดล่าลงไปเปี้ยงนะครับผมคือต้องบอกเลยว่าการเลือกเล่น starter นะครับผมชุด bug เนี่ยกลายเป็นว่ามันสามารถโมตัวหลักๆแรงๆได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมอันนี้คือเป็นแค่ choice เบื้องต้นที่ผมเอามายกให้ดูนะครับผมเพราะเอาจริงๆครับว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยฮะการทำเกมครับมันแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ trick อะไรพวกนั้นเท่าไหร่นะครับผมคือ trick พวกเนี้ย trick นอกเหนือจากเนี้ยครับมันคือการเตรียมความพร้อมที่เราพร้อมแล้วนะครับผมถึงจะใช้เทคพวกนี้ได้นะครับผมถึงจะโอเคต้องเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าแต่ช็อตหลักๆนะครับผมของแมลงสายเวอร์ชันตีเนี่ยผมเล่นแค่นี้เลยครับอย่างที่ทุกคนเห็นในบอร์ดเลยนะครับผม ตั้งบัตเตอร์ไฟได้นะครับคำถามคือให้คนล้มบัตเตอร์ไฟให้ได้ถ้าล้มไม่ได้นะครับเราจะยืนชนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เคลลี่ตีอย่างแบบ safe ๆนะครับผมไม่ต้องห่วงว่าน้องจะเดสมอนเล่นะครับผมก็ตามนั้นนะ เจอสาย curse สายอะไรมาแน่นอนครับก็ก็ต้องทำใจไปตามนั้นเพราะฉะนั้นอยู่ที่การจัด mystic เราด้วยนะครับผมอ่าอยู่ที่การจัด mystic เราด้วยเราตีเถื่อนแล้วเราจะจัด mystic ให้เถื่อนเหมาะกับการตีต่อไหมก็ได้ครับผมหรือเราค่าพลังใหญ่แล้วนะครับผมเรากลัว deck curse เราก็จัดในเรื่องของการห้าม skill ห้ามอ่า ห้ามรวมละอะไรนะประมาณนี้ห้ามแบบ รักษา curse อ่ะเราใช้ตระกูลรักษา curse แล้วกันอะไรประมาณนี้ครับผมเนาะ ก็ดูดีครับผมในจุดนี้อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยครับเป็นแค่ไกด์นำร่องนะครับพอดีมีน้องถามเข้ามาโป๊ะว่ามันควรจะเป็นไปในทางไหนผมก็เลยเลือกวิธีเล่นที่มันง่ายที่สุดแล้วกันนะครับผมนั่นก็คือเวอร์ชันตีตีนะครับผมตามนั้นเลยครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับลองดูแล้วนะครับผมสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนปรับแก้ตามใจชอบอันนี้เลือกเล่นได้เลยครับแต่ถ้าใครคิดว่าเป็นสายวิ่งตีนะสายนี้เลยแนะนำครับผมเล่นได้เลยเต็มที่จัด list ตามนี้เลยนะครับผมนะอันนี้หลักๆครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมอ่ะลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ